สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการเปิดตารางสำหรับการแจกแจงแบบ chi-square นะคะสำหรับการแจกแจงแบบ chi-square เนี่ยค่าส่วนใหญ่มันจะวิ่งเข้าหาตำแหน่งตรงนี้นะคะ คือค่า 0 มันจะมีลักษณะแบบเบ้ขวา การเปิดตาราง chi-square นะคะ จะพิจารณาได้พื้นที่ทั้งสองข้างตรงหัวก็ได้หรือว่าตรงหางก็ได้นะคะ โดยพื้นที่ของ chi-square เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ตรงหัว มันจะไล่ไปตรงนี้นะคะ สมมติว่าถ้าตรงนี้อัลฟาของเราเป็น 0.05 เราก็จะเรียก chi-square ตำแหน่งนี้นะคะว่า chi-square 0.05 ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าเราเป็นรูปที่คล้ายกันเนาะ แต่ว่าเป็นด้านหางของเขาค่ะ เป็นพื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นอัลฟาเท่ากับ 0.05 เวลาเราดูพื้นที่สะสมเนี่ย เราจะดูพื้นที่ตั้งแต่ด้านซ้ายมือมา เพราะฉะนั้นตรงนี้พื้นที่สะสมเป็น1ลบ 0.05 หรือว่า 0.95 จำไว้เสมอนะคะว่าพื้นที่ใต้กราฟของการแจกแจงใดๆก็ตาม รวมกันแล้วจะเป็น 1 เสมอ เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เหลือนะคะ ก็จะเป็น 1 ลบกับอัลฟา ณ ตำแหน่งสีแดงตรงนี้นะคะ เราก็จะเรียกว่า chi square 1ลบอัลฟาหรือว่า 0.95 เพราะฉะนั้นใช้ให้ถูกนะคะ ตาราง chi square เนี่ยก็จะเหมือนกับการแจกแจงทีเนาะ โดยมี df เข้ามาเกี่ยวข้อง ด้านบนตรงนี้นะคะ ด้านบนแนวนี้นะ เป็นพื้นที่สะสมที่เราต้องการหานะคะ ส่วนแนวตั้งตรงนี้นะคะ เป็นค่า df เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามี chi square ตัวนี้นะคะ 0.05 แล้วเราต้องการ df ที่ 10 นะคะ เราก็เปิดหาคอลัมน์ที่ chi square 0.05 ค่ะ แล้ว df เป็น 10 ลากค่ามาเจอกันนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ 3.94 ในขณะที่อีกตัวหนึ่งนะคะ ถ้าเป็น chi square 0.95 0.95 อยู่ตรงนี้เนาะ df เป็น 10 ได้ 18.3 ค่าตรงนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ 18.3 สำหรับค่า chi square นะคะ จะไม่มีค่าที่มันเป็นลบ เพราะว่าจากกราฟเนี่ยจะเห็นว่ามันสตาร์ทที่ 0 ดังนั้นเวลาเปิดตาราง chi square ค่าทุกค่านะคะ ก็จะสามารถอ่านได้จากตาราง และค่าทุกค่าเป็นบวกเสมอค่ะ หวังว่าจะเปิดตาราง chi square ได้ทุกคนนะคะ